Savage love. Did somebody, did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา สอนหาเพชรในแอป ZEPETO นะคะ ซึ่งมีคนขอมาเนาะ อ่าเดี๋ยวครั้งนี้เราจะขึ้นให้ดูนะ คะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่า Lucky เลยนะคะ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมตรงนี้นะคะไลค์แล้วก็ follow นะคะ กดเข้าไปนะคะ เขาจะให้เลือกเป็นรูปหัวใจให้ได้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะคะสามตัวเนี่ยเราจะได้เพชรนะ แต่อันนี้เราไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยค่ะอ่ะ อันนี้ยังอยู่ในวิธีที่หนึ่งอยู่นะคะ มันจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเพชรสองอันนะคะเนี่ย ตัวที่สองเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราวงไว้ให้นะ ตัวนี้นะคะต้องดูโฆษณาเนาะก็กดโอเคไปเลยนะคะ รอมันโฆษณาสักครู่นะคะ แต่อันนี้เราขอตัดนะ เดี๋ยวอันนี้เราไป เริ่มใหม่นะ อันนี้เราจะตัดนะคะนี่ อันนี้เราขอตัดออกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน อันนี้เขาแค่ให้คิดว่าจะได้อะไรนะคะ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้เนาะ เราได้แค่สิบห้าเหรียญนะคะ ที่เราปิดเมื่อกี้เพราะว่าเราจะตัด อันนี้ออก วิธีต่อไปนะคะ ก็กดไป <laughs> วิธีนี้ก็คือการเติมนะคะ ก็สิบสี่อันนี้สามารถเติมเหรียญได้ด้วยนะคะ สิบสี่เพชรก็สามสิบสองบาทนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเก้าเพชรหกสิบหกบาทนะคะ แล้วก็ หกสิบห้าเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไม่รู้ว่าได้กี่บาทนะคะ แต่ อันนี้สามารถเติมเหรียญได้เหมือนกันเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสองร้อยเจ็ดสี่ร้อยนะคะ ไปดูวิธีต่อไป วิธีต่อไปนะคะ ก็ยังอยู่ในลัคกี้เนาะ แล้วก็ถบลงมานะคะนี่มันก็จะเป็นฟรี เป็นเหรียญอันนี้ฟรีนะคะ แต่เรายังไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตามเกมนะ แต่เราก็ไม่เคยเล่นนะ แต่มันขึ้นขีดอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะเราไม่เคยเล่น เราจะไม่เล่นให้ดูนะ ทุกคนลองเอาไปเล่นดูนะคะ อันนี้เราขอเล่นไม่เล่นให้ดูเนาะ เนี่ย อันมีเยอะนะคะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย